ราคาร่วงลงไปแรงเลยไหมครับ แล้วหล่นลงไปทะลุ key level เนี่ยครับคือสัญลักษณ์การทะลุของราคาโซนเนี่ย สวัสดีทุกคน Welcome to Trading Channel ของ Trader Mait นั่นเอง เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายการเทรด Time Frame 30 นาที แล้วก็ Time Frame 5 นาทีนะครับ เรามาดูกันครับว่า Price Action Hack ของเทคนิคครั้งนี้นะครับ เป็นการเทรด Scalping สั้นๆนะครับ แบบ Day Trading ไปเลยนะครับ ความลับที่ผมเก็บมาที่ผมสะสมมานะครับ ตั้งแต่ผมเทรด Price Action ตั้งแต่ 8 ปีก่อน แล้วเอามาใช้ในคลิปครั้งนี้ ผมจะนำมาเสนอว่าตอนผมเทรดกับทองคำตอนผมเทรดกับ SP 500 ตอนผมเทรดกับสกุลเงิน ผมทำกำไรยังไงในการเทรด price action price action ก็บอกแล้วครับว่าเราเทรดกับแท่งเทียน เราต้องอ่านแท่งเทียนให้เป็นนั่นเอง แท่งเทียนมีหลากหลายแบบมากเลย เพราะฉะนั้นมันมี 2-3 รูปแบบเท่านั้นที่ผมใช้เทรดเนาะมันมีรูปแบบเยอะแยะไปเลยครับที่เราสามารถเทรดได้ แต่มันมี 2-3 ตัวเท่านั้นที่ผมทำกำไรได้จริงๆ และผมก็มีหลักฐานโชว์ด้วยว่าทำไมเทคนิคนี้มันถึงทำกำไรได้จริงจังในการเทรดเป็น day trader ในการเทรดเป็น professional trader เหมือนที่ผมทำอยู่ทุกวันนี้นะครับ ตลาดมี 4 เฟสนั่นเองนะครับที่เราควรจะรู้ไว้ก็คือ ระบบแรกที่ก่อนที่จะเป็นเทรนด์ขาขึ้น เขาจะต้องสร้าง accumulation ก่อนใน sideway แบบนี้นะครับ พอ sideway แบบนี้เกิดขึ้นแล้ว แล้วก็จะมีการ break out เกิดขึ้น break out ขึ้นปุ๊บ ก็จะกลายเป็น up trend direction ก็เราก็เรียกมันว่า up trend หรือ market up นั่นเอง ระบบเฟส2ของเราก็คือ distribution นั่นเอง distribution จะเป็น sideway ที่มาจาก up trend แล้วหลังจากนั้นราคาก็จะกลายเป็น down trend ต่อไปก็คือราคาจะพักตัวลง market ก็จะลงไปนะครับ แล้วตอนไหนมันเหมาะสมที่สุด เราจะเทรดตอนมัน sideway กับเทคนิคอะไร เราจะเทรดก็มาเป็น up trend ยังไง แล้วก็เป็น down trend ยังไง ในคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ละเอียดไปเลย ให้ทุกคนเข้าใจทุกระบบเลยครับว่ามันเทรดยังไงนะครับ ไปดูกันเลย เรามาดูด้วยกันเลยว่าตอนที่ทองคำ fail ที่จะสร้าง high ขึ้นไปใหม่ในสัปดาห์นี้ ทุกคนอาจจะยังจำได้ใช่ไหมครับ ราคาทองคำ
ทีนี้
fail ที่จะสร้าง high ขึ้นไป 1 รอบ 2 รอบ 3 รอบ แล้วก็รอบที่ 4 เราไม่รู้ว่ามันจะทะลุจริง ๆ หรือเปล่า แต่ถ้าราคาทองคำจะทะลุจะต้องมีโมเมนตัมเทียนยาวทะลุออกไป ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเขา fail ที่จะสร้าง high ขึ้นไปใหม่ นั่นแหละครับคือจุดอ่อนของราคา จุดอ่อนของราคาบอกเราว่าถ้าราคา fail ที่จะสร้าง high ที่จะสร้างราคาสูงขึ้นไปใหม่ ราคา ก็จะลง แล้วเขาชนโซน resistance ของเราด้วยในราคาโซนนี้นะครับ เรามาดูกันเลย พอเราเห็นราคาเหมือนกับว่าจะกลับตัวเหมือนกับว่าจะทะลุขึ้นไปแล้วนะครับ ให้ switch ไปดู time frame 5 นาที time frame 5 นาทีของเราบอกอะไรเราครับ เขาบอกว่าราคากำลังจะทะลุขึ้นไป โซนนี้กำลังจะทะลุขึ้นไป แต่เราไม่รู้ว่าเขาจะทะลุจริงหรือเปล่า เขาจะ fail เขาจะขึ้นไปชน หรือว่าเขาจะแค่ retest เฉยๆ ทีนี้เรามาดูกันครับว่าราคาจะเกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำราคาหลุดลงไป หลุดลงไปอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับนี่แหละครับคือสัญลักษณ์การ fail ของราคาที่จะสร้าง high ขึ้นมาใหม่ แล้วจุดนี้แหละครับคือจุดออเดอร์ที่สวยที่สุดของทองคำสัปดาห์นี้นี่เอง ที่ทุกคนควรจะเปิดออเดอร์ไว้ เราเปิดออเดอร์ไว้แบบนี้แล้ววาง stop loss ไว้ประมาณตรงนี้นะครับ เราจะเสี่ยงอยู่ที่ประมาณ 95 pips เราจะ TP อยู่ที่ไหนเอ่ย เราเปลี่ยน time frame ขึ้นไป 15 นาทีหรือ 30 นาทีเหมือนตอนแรก ไปดูครับว่า key level ของเราอยู่ที่ไหน key level ของเราจะอยู่ที่ประมาณโซนนี้ไหม นี่ประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นอย่างน้อยเขาก็ต้องลงมาถึง key level แล้วก็จะอาจจะทะลุลงไปต่อ หรือว่าใครที่มอง demand supply เห็น ก็จะเห็นว่า demand โซนนี้ก็น่าสนใจเหมือนกัน ตรงนี้แล้วก็โซนข้างล่างนี้ด้วย เห็นไหมครับ มี 2 โซนอีกแล้ว ทองคำโชว์ตัวอีกแล้วว่ามี demand zone 2 ตัวนั่นเอง เรามาดูกันว่าโซน demand ข้างล่าง แล้วก็โซน demand รอบที่ 2 จะถูกฮิตไหม ถ้าเราเทรด price action อยู่ที่โซน resistance ของเรา ดูนะครับว่าอะไรจะเกิดขึ้นในทองคำสัปดาห์นี้ เราเปิดออเดอร์วางไว้ sell ตรงนี้ เราเปิดออเดอร์ sell ตรงนี้ ปิด TP อยู่ที่ข้างล่างนี้ เราจะได้กำไรอยู่ที่ 116 pips แล้วเราเปิด TP รอบที่ 2 ไว้ แล้ววาง TP ไว้ที่ข้างล่างตรงนี้ โซนนี้ 17 57 นะครับ stop loss ของเราเหมือนเดิมนะครับ นี่ stop loss เราไม่ได้เปลี่ยนแปลง stop loss เราเปลี่ยนแปลงแค่ take profit ของเราให้ใหญ่ขึ้นนั่นเอง เราจะได้ risk reward ข้างซ้ายอยู่ที่1ต่อ 4.6 ข้างขวาเราจะได้1ต่อ 8.8 นั่นเอง แล้วมาดูครับว่าอะไรเกิดขึ้นกับทองคำสัปดาห์นี้ ราคาร่วงลงไปแรงเลยไหมครับ แล้วหล่นลงไปทะลุ key level เนี่ยครับคือสัญลักษณ์การทะลุของราคาโซนเนี่ยเห็นไหมครับโมเมนตัมที่มีพลังโซนแบบนี้แหละครับเป็นโซนที่น่าสนใจมากเลย แล้ว key level ตรงนี้ก็ถูกทะลุอย่างง่ายดายแล้วก็มีตอนช่วงข่าวด้วยที่ช่วยทำให้ราคาทองคำหลุดลงไปอย่างแรงเลย retest อยู่ที่ key level รอบหนึ่ง แล้วก็ลงต่อ เห็นไหมครับ แล้วเราก็ hit TP ของเราตรงนี้ แต่ demand zone รอบที่2ถูกทะลุวันศุกร์ตอนที่มีข่าว housing sale ออกมาดูนะครับว่าจะเกิดอะไรขึ้น เห็นไหมครับ ทะลุ retest ลงไปแล้วก็มีการพักตัวนิดนึงใช่ไหมครับ ขึ้นมาพักตัว แต่ก็ไม่ได้พยายามที่จะทะลุ key level ของเราได้อีกรอบหนึ่งนะครับ แล้วก็ลงยาวเลยทีนี้นะครับ นี่คือทองคำเห็นไหมครับ นี่ช่วงนี้คือทองคำของเรา เทคนิคนี้เป็นเทคนิคที่ดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆถามตัวเองว่าราคาสร้าง high ได้อีกรอบไหม ถ้าราคาสร้าง high ไม่ได้ แสดงว่าราคาจะหลุดลงแล้วเรารอ confirm ด้วยว่ามันเป็น price action ตอนที่มัน fail จริงหรือเปล่า เทคนิคนี้ผมสามารถทำกำไรได้ในตอนผมเทรด day trader ตอน London Session แล้วก็ตอน New York Session มัน work มาก ๆ เลยตอนที่ตลาดมันวิ่งนะครับ ลองไปใช้ดู เราไปดูเทคนิคที่ 2 ตอนที่เราเทรดกับเทรนด์กัน ไปดูกันเลย เรามาดู SP 500 ตอนที่ผมเทรดทำกำไรในสัปดาห์นี้นะครับว่ามัน work ยังไง ตอนที่ราคาทะลุออกไปจาก Key Level ชน Key Level พอดี แล้วก็หลุดขึ้นไป ไอเดียของการเทรดครั้งนี้เรามาวิเคราะห์ด้วยกัน แล้วผมจะเปิดเผยเคล็ดลับนะครับว่าเราต้องดูจุดไหนที่มันสำคัญที่สุดเลย มันมีเทคนิคเยอะแยะเลยนะครับที่เราสามารถใช้ได้ แต่มันมีเทคนิค 2-3 เทคนิคเท่านั้นที่เราควรจะเก็บมาใช้ให้มันเป็นนิสัยในตัวเราเองนะครับ เราชอบเทคนิคอะไร เราชอบ price action เราชอบ harmonic pattern เราชอบ Fibonacci หรือว่าเราชอบ order flow ให้เรา train เทคนิคนั้นให้เก่งๆ ให้รู้ลึกซึ้งเข้าไปเลย แล้วเรามาใช้ในตอนเทรดให้จริงจังแล้วปั้นเงินได้นะครับ อย่าลืมนะครับ สามเหลี่ยมที่ผมเคยอธิบายไว้ เทคนิคที่ปั้นเงินได้ risk management ที่ดี แล้วก็ mindset นักเทรดที่มีประสิทธิภาพเนี่ยนะครับ จะนำเราไปสู่ความสำเร็จในการเทรด forex กราฟตรงนี้ดีดขึ้นไปแล้วดูเหมือนว่าเขาจะทะลุโซนนี้ยังไม่ได้ใช่ไหมครับ ทีนี้ราคากลับมาชน key level ของตัวเองอีกรอบหนึ่ง แล้วมี formation reversal เกิดขึ้น ผมไม่รู้เหมือนกันว่าราคาตอน London Session เปิดราคาเขาจะพุ่งขึ้นไปหรือเปล่า หรือว่าเขาจะดิ่งลงอย่างนี้ แต่สิ่งที่ผมรอก็คือสิ่งที่ผมอยากจะได้ก็คือ ผมอยากจะได้ confirmation ตอนที่เขาหลุดขึ้นไปหรือว่าหลุดลงนั่นเอง นั่นแหละครับ เราต้องไปรอใน time frame ต่ำๆ เราไปดูใน time frame ต่ำๆกันเลย พอผมเห็นแล้วว่าราคาจะไปที่จุดไหนนะครับ เรามี 1 ข้างบนนี้เป็นเป้าหมายที่ supply zone ของเรา แล้วเราวางแผนไว้ว่า demand zone ถ้าราคาหลุดลงมาก็จะไปหา Demand zone ข้างล่าง ถ้าหลุดขึ้นเขาก็จะไปหา supply zone ข้างบนของเรา เรามีทิศทาง 2 ทิศทางแล้วที่เราจะไปได้ วางแผน 2 ทิศทางนี้ไว้ เพื่อที่จะไม่ได้เจอเซอร์ไพรส์นะครับ ผมบอกไว้ก่อนนะ ทีนี้เราอยู่ใน time frame 5 นาที เรามารอดูครับว่า ไอตอนที่มันทะลุออกไป มันทะลุออกไปแบบไหน นั่นแหละครับ คือเราจะตัดสินใจเปิด buy หรือว่าเปิด sell ราคาจะทะลุ trend line ขึ้นไป หรือว่าราคาจะลงมาทะลุ key level ของเราโซนนี้อีกรอบหนึ่ง เรามาดูกัน ดูเหมือนว่าจะอ่อนตัวที่ trend line ดูนะครับ ว่าจะเกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น ดูเหมือนว่าจะลงเนาะ ลงไปแล้ว retest ที่ key level แล้ว ทีนี้แหละครับสำคัญมากเลย ถ้าเขาทะลุจริงๆ เขาจะต้องมีเทียนหมีอีกตัวหนึ่ง confirmation เดี๋ยวดูนะครับ อยู่เฉยๆราคากลับขึ้นมา แล้วเกิดอะไรขึ้นครับ ไม่ลงไปอีกรอบหนึ่งเห็นไหมนี่คือการ fake out ของขาลง แล้วทีนี้ถ้าราคาสร้าง break of structure ได้ตรงนี้ ราคาก็จะมีแนวโน้มที่จะขึ้นไปได้อีกรอบหนึ่ง นี่คือเทียน confirmation ที่สวยมาก ๆ เลย แล้วมันเป็นการทะลุเทียน bullish candle ที่มีพลังที่มี buyer เต็มที่เลย หางเล็ก ๆ นะครับไส้หางของเขาเล็ก ๆ สั้น ๆ แล้วมีโมเมนตัมที่ค่อนข้างสูงใน time frame 5 นาที พอขึ้นไปแล้ว เขาจะกลับมา retest ถูกไหม ทีนี้ราคาขึ้นไปทะลุ key level ของเรา ราคาทะลุขึ้นไปสร้าง high ขึ้นไปใหม่แล้ว แล้วราคาก็จะ retest กลับมาทีนี้เรามาดูครับว่าเขา retest ตอนไหนดูนะครับ ยัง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 ทีนี้นะครับ จะเกิด formation บางอย่างเกิดขึ้นเป็น engulfing เป็น morning star เป็น evening star ก็แล้วแต่เนาะแล้วนี่นะครับคือ formation ที่เราควรจะเทรด buy ตรงนี้ไว้ นี่ แล้วก็ take profit ตรงนี้ แล้ว stop loss วางไว้ตรงนี้ เราก็จะได้ตรงนี้ไป 135 pips stop loss อยู่ที่แค่ 54 pips ของเรา risk reward อยู่ที่ 1 ต่อ 2 แล้วนี่นะครับคือวันที่ผมทำกำไรได้มหาศาลมากๆเลยตรงนี้ ผมทำกำไรได้ประมาณ 1,000 เหรียญประมาณตรงนี้นะครับ ดูนะว่าอะไรจะเกิดขึ้น แล้วราคาก็ดีดขึ้นไปถึง TP โซน supply ของเรา ปลายเป็น TP บวกกับการทะลุของ Key Level นี่แหละครับคือการเทรด price action ที่ดีมากๆเลย ถ้าเพื่อนๆชอบเทคนิคนี้นะครับ ลองเอาไปใช้ดู แล้วเอามาเล่าให้กันฟังว่ามัน work หรือเปล่า แล้วคอมเมนต์ below ว่านี่แหละครับ คือเทคนิค price action ที่ดีที่สุดในปี 2022 เรามาเจอกันในคลิปหน้านะครับ แชร์คลิปนี้ไปให้ทั่วโลกได้เห็นนะครับว่าการเทรด price action กับตอนที่มันมี key level เกิดขึ้น มันเท่แล้วมันมีประสิทธิภาพมากๆเลย เจอกันนะครับ ผม Trader Mait เจอกัน